สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปเติมเต็มประสบการณ์ในการทานขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ ที่ร้านโฮมุ ซึ่งเป็นคาเฟ่ขนมญี่ปุ่นโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณกลางซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ใกล้ๆโรบินสันบางรักนี่เองค่ะร้านโฮมุเป็นคาเฟ่ขนาดกระทัดรัดในบรรยากาศบ้านแสนอบอุ่น ซึ่งตั้งอยู่ภายในห้องแถวตึกเก่าอายุนับร้อยปี ที่มีความโดดเด่นนับตั้งแต่โครงสร้างภายนอก ซึ่งประตูร้านจะทาด้วยสีน้ำเงินเข้มตัดกับป้ายสแตนชื่อร้านสีเหลือง ทำให้ดูสะดุดตาไม่น้อยเลยล่ะค่ะการตกแต่งภายในร้านนั้นยังคงโครงสร้างของตึกเก่าไว้เช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นผนังอิฐเปลือย ฝ้าเพดานไม้เก่า และมีการต่อเติมซ่อมแซมส่วนที่ขาดลงไปเพื่อให้ได้กลิ่นอายของความคลาสสิก และมีการ mix and match ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ทำให้มีภาพรวมทั้งหมดของร้านออกมากลมกลืน สวยงามและคลาสสิกมากๆเลยล่ะค่ะและทางร้านยังเติมความร่มรื่นให้กับบริเวณต่างๆของตัวบ้าน ด้วยดอกไม้และไม้ประดับที่ถูกนำมาจัดวางไว้ตามมุมต่างๆ ทั้งบริเวณชั้นล่างและชั้นบนไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็สัมผัสได้ถึงความสดชื่นสบายตาด้วยล่ะค่ะ ร้านโฮมุจะเน้นเสิร์ฟขนมโบราณตำรับญี่ปุ่นที่เป็นสูตรดั้งเดิม และมีการปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทย และยังคงกลิ่นอายของความเป็นขนมรสชาติญี่ปุ่นเช่นเดิม เพื่อให้คนญี่ปุ่นที่เข้ามาทานรู้สึกได้ว่า เขายังทานขนมของพวกเขาอยู่จริงๆ และขนมญี่ปุ่นโบราณแต่ละชิ้นของทางร้าน ยังสอดแทรกความงดงามทางศิลปะทำให้หน้าตาของขนมสวยงามและดูน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ร้านโฮมุจะเปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ถ้าหากเพื่อนๆอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการทานขนมญี่ปุ่นโบราณสูตรดั้งเดิมแล้วก็ เราขอบอกเลยล่ะค่ะว่าร้านโฮมุจะสร้างความประทับใจในการลิ้มลองรสชาติของขนมญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอให้ทุกคนเชื่อว่า อย่าลังเลใจที่จะทำสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้ว่าถูกต้อง แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ